สนา อนุสติสิบก็คือมีพุทธานุสติ พุทธานุสติคือเราท่านทั้งหลาย น้อมระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้นพระองค์เป็นผู้ที่อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ เราจะใช้คำว่าพุทโธโลเกอนุตตโรก็ได้ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกนี้จึงเป็นบุญของพวกเราทั้งหลาย คำว่าเป็นบุญของพวกเราทั้งหลายนั้นคือ หนึ่ง เราได้เกิดเป็นมนุษย์
Socialcam
อัตภาพที่ได้เกิดเป็นมนุษย์จึงเป็นสิ่งที่เกิดได้โดยยาก
ก็มันมันมันลงอยู่แล้ว ลง
สองได้เกิดเป็นมนุษย์
อะไร ไม่ถ้าของกูลง Socialcam ก็ลงเฟซเลย
สอง มีอายุจนครบปีได้บวช การเกิดเป็นมนุษย์นี่ไม่ใช่เกิดได้ง่ายๆนะครับท่าน ในสังคมปัจจุบันไม่ใช่เกิดง่ายเกิดยากมาก เกิดยากมากเพราะอะไร เพราะว่าสังคมปัจจุบันนี้แม่สมัยใหม่นะเขาไม่พร้อมที่จะให้ลูกเกิด เมื่อไม่พร้อมที่จะให้ลูกเกิดเขาก็มีวิธีการที่จะทำแท้ง วิธีการอะไรหลายๆอย่างไม่ให้เกิด พอรู้มีบุตรมาปฏิสนธิในครรภ์ปั๊บเนี่ยเขาทำแท้งทันทีเลย ก้อนเลือดอันนั้นเอาออกทันทีเลย บางทีไม่ทันได้ครบ ทวารทั้งหกยังไม่ทันได้ครบเลย เอาออกแล้ว เหตุฉะนั้นเกิดยาก ฉะนั้นเกิดเป็นมนุษย์นี่เกิดยากมาก ท่านทั้งหลายคิดดูในโลกนี้ มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานนี่อย่างไหนมีมากกว่ากัน มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานอย่างไหนมีมากกว่ากัน สัตว์เดรัจฉานมีมากกว่ามนุษย์ ไม่ต้องเอาอะไรมาก เอาแค่แมลงนั่นเอง แค่ยุงแค่แมลงนี่แค่นี้ก็มากกว่ามนุษย์เลย ไม่ต้องไปนับสัตว์อื่น ฉะนั้นการเกิดมนุษย์ การเกิดเป็นมนุษย์จึงเป็นสิ่งที่เกิดได้โดยยาก ฉะนั้นบุคคลที่เกิดเป็นมนุษย์ได้ในท่านบอกว่าต้องมีกรรมเก่า กรรมเก่าในที่นี้คือกุศลกรรม ถ้าไม่มีกุศลกรรมไม่เกิดเป็นมนุษย์หรอกครับท่าน กุศลกรรมในที่นี้ท่านใช้คำว่าปุพเพกตปุญญาตา คำว่าปุพเพกตปุญญาตานี่คือผู้ได้ทำกรรมดีมาแล้วในอดีตชาติ ถ้าเราไม่เคยทำกรรมดีมาก่อนเราจะไม่เกิดเป็นมนุษย์ ข้อที่หนึ่งเกิดเป็นมนุษย์นี้เราต้องมีกุศลกรรมคือกรรมดี พอมีกรรมดีเราได้เกิดเป็นมนุษย์ กรรมตัวนั้นแหละทำให้เราส่งเสริมสนับสนุนผลักดันให้เราเกิด เกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์แล้วได้พบพระพุทธศาสนาด้วย และมนุษย์อย่างพวกท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้พร้อมทั้งผมด้วยเนี่ย เกิดมาได้นี่เกิดจาก แม่ที่มีคุณธรรม ถ้าเราไม่มีแม่ที่มีคุณธรรมเราไม่มีโอกาสได้เกิดเลยครับท่าน ตายซะตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วโดนทำแท้ง โดนทำแท้งแล้วก็ตาย หรือบางทีเกิดมาปั๊บเนี่ยเอาไปทิ้งถังขยะ เมื่อ ประมาณต้นต้นเดือนที่แล้ว เกิด แล้วไปทิ้งกองขยะ ไปทิ้งกองขยะใส่ถุงไปทิ้งกองขยะ ทีนี้ไอ้มันมีบ้านอยู่บ้านหนึ่งสองสามีภรรยาอยู่ข้างๆข้างๆกองขยะสำหรับ เก็บเศษขยะเก็บเศษอาหารกินอะไรอะไรเก็บขวดเก็บอะไรต่าง แล้วก็เลี้ยงสุนัขไว้ด้วยตัว ไอ้สุนัขที่มันก็ไปคุยคุยเคียเคีย ไปเจอถุงนี่ครับ ไปเจอถุงที่มีทารกอยู่ในนั้นก็มันก็เอาคาบถุง คาบถุงที่มีทารกนั้นมา มาบ้าน มากระต๊อบกระต๊อบของคน มากระต๊อบของคนที่เลี้ยงมัน คนที่เลี้ยงก็ทีแรกนึกว่าสุนัขมันคงคาบเศษอาหาร คาบเศษเนื้อเศษไก่เศษหมูอะไรมา ก็เข้าไปดูอ้าวปรากฏว่าเป็นเด็กทารกนะครับ แล้วก็ยังไม่ตาย ยังไม่ตายทารกยังไม่ตาย สุนัขมันก็มันไม่กัดครับมันคาบเอาถุงมาเฉยๆคาบเอาถุงมาเฉยๆมันไม่กัด เสร็จแล้วมันก็ สองสามีภรรยานั้นก็ดูโอ้เด็กอยู่ในนั้นมดกัดอะไรกัดก็ เอาไป สถานีอนามัยที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้น ปฐมพยาบาลเบื้องต้น เสร็จแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนี่ครับโอ้รอดครับเคสนี้รอด เคสนี้รอดไม่ตาย นี่บอกจึงบอกว่าเกิดยากมาก แล้วเวลาเขาทำแท้งนี่ทำยังไงรู้ไหมครับท่าน เวลาทำแท้งทำ โอ้ลำบากมาก กินยาให้ ตายพอตายแล้วไม่ออกอีกทำไงคีมเหล็ก เข้าไปคีบทางขาแล้วคีมเหล็กเข้าไปคีบแล้วก็ดึงออกมา พอดึงออกมาแล้วทำไงครับท่าน เอาไปใส่เครื่องโม่เครื่องปั่น เครื่องโม่มีใหญ่ๆนี้แล้วก็มีใบ มีแกนเหล็กลงไปนี้มอเตอร์ลงไปนี้แล้วก็มีใบ ปั่นปั่นจนแหลกเป็นเยื่อเลยแล้วก็ ลงถังชักโครกไปเลยนะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วน่ากลัวมาก ปั่นแบบปั่นน้ำผลไม้อย่างนั้นนะครับท่าน แล้วก็หมดสภาพไปเลย นั่นคือ แม่ที่ไม่พร้อมที่จะให้ลูกเกิด ทีนี้อย่างเรานี่เราเกิดจากแม่ที่มีคุณธรรม แม่ที่มีคุณธรรมเราจึงได้อัตภาพของการเป็นมนุษย์ แล้วมนุษย์อย่างพวกเรานี่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะครับท่าน พร้อมทั้งท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้พร้อมทั้งผมด้วยนี่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะครับท่าน มนุษย์พิเศษ คำว่ามนุษย์พิเศษมนุษย์อย่างไรมนุษย์พิเศษ คือถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติของการเป็นมนุษย์ คุณสมบัติของการเป็นมนุษย์มีอะไรบ้างครับท่าน ครบอาการสามสิบสองประการ มือเท้าแขน